สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะมือสองกันเช่นเคยนะคะ สวยๆ ราคาประหยัดน่าจับน่าใช้นะคะ ต้องที่ช่องกระซิบบอกเราค่ะ ท่านใดหาก รถไปใช้งานกันอยู่นะคะ เข้ามาเลือกชมกันได้ค่ะ มีลงคลิปใหม่ทุกวันนะคะ คันนี้นะคะเป็น Chevrolet Colorado นะคะ รถปี ศูนย์เจ็ด ค่ะ ในโฉมไฟตา สอง ชั้น เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ common rail ดีเซลนะคะ รถปี ศูนย์เจ็ด เครื่องดีคัสซีสวยค่ะทุกท่าน ภายในสะอาดนะคะ แอร์เย็นเพลงมีฟังค่ะ ใช้งานขับขี่กันได้ปกตินะคะ สนใจคันนี้ราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนนะคะ แคปกว้างๆค่ะทุกท่าน เลขไมล์ หนึ่งแสนกว่าโลนะคะ แสนตอนปลายนะคะ รถทรงสวยค่ะ ขับขี่ใช้งานได้ปกตินะคะ ด้านหลังก็สามารถบรรทุกกันได้ด้วย จะซื้อไปใช้ ซื้อไปโดยสารนะคะ ซื้อไปเข้าไร่ เข้าสวน การบรรทุกค้าขายไปตลาดนะคะ ได้ทุกงานเลยค่ะทุกท่าน ห้องโดยสารก็กว้างนะคะ ด้านหลังก็บรรทุกได้ด้วย ครบครันจริงๆ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อไปตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ เป็นเบอร์โทรผู้ขายรถคันนี้นะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ